สวัสดีครับนักเรียน จากการที่ครูได้สอนในเรื่องของการสร้างตาราง การตีเส้นตาราง และการใช้ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ในใบงานที่ครูให้ทำไปนะฮะนักเรียนสามารถศึกษาได้จากคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับอ่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำนะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้ ครูใช้ฟังก์ชัน sequence ครับอ่า sequence แล้วก็ครูก็ใช้ count ใช้ใช้ count A ครับนี่จะเห็นเห็นไหม count A นะครับอ่าโอเค ต่อมาก็คลิก count A แล้วครูก็ทำการคลิกรายการ แล้วครูก็พิมพ์ colon นะครับ colon อะไรฮะ ครูพิมพ์ colon B นะครับ แล้วก็ enter ได้เลยปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีลำดับลงมาแล้วนะครับต่อมานะครับ เราจะทำการการรวมเนาะ เราจะทำการรวมให้เราใส่มาคลิกที่คอลัมน์ที่เราต้องการใส่ผลก่อนนะ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ เราจะเอาช่องกิโลกรัมคูณด้วยจำนวนที่ขายครับ enter ได้เลย มันจะทำการคำนวณให้เราเลย อันนี้เราก็สามารถลากสูตรลงมาได้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้การคำนวณเรียบร้อยแล้วในเบื้องต้นโดยการเอากิโลกรัมของสินค้าแต่ละรายการเนี่ยมาคูณกับราคาต่อกิโลกรัมที่ขายได้ก็จะออกมาเป็นจำนวนเงิน คราวนี้เราจะรวมผลในแนวตั้งบ้างนะครับ เราอยากจะรู้ว่าจำนวนที่เราขายได้เนี่ยขายได้แล้วทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะใช้สูตรนี้นะครับ เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็พิมพ์ sum ดูนะครับเอาครูขยายหน่อยอ่าแล้วเราคลิกสูตรหนึ่งครั้งครับ แล้วเราก็ไปคลิกเลือกพื้นที่ที่เราต้องการคำนวณครับ แล้วก็ enter ได้เลย เห็นไหมครับ มันจะขึ้น สี่ร้อย คราวนี้ก็มาทำสูตรอีกสักหนึ่งครั้งครับ sum นะครับ แล้วก็คลิกที่สูตร แล้วก็ทำการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการคำนวณแล้วก็ enter ได้เลย ก็จะออกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ เราจะมาตกแต่งความสวยงามเนาะ ครูก็ทำการนะครับ คลุมแล้วก็ผสานเซลล์ เพื่อให้ข้อความมันอยู่กึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ครูก็จะทำการลากแล้วก็ทำการผสานเซลล์ อ่า ลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราจะปริ้นงานของเราจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งยังไม่สวยงามเลย เราจะต้องทำการตีเส้น คราวนี้การตีเส้นนะครับ ครูจะตีเส้นให้มันมีลูกเล่นของเส้นนิดนึง คราวนี้ครูตีเส้นทึบก่อน พอเราตีเส้นทึบหนึ่งครั้ง เวลาเราปริ้นออกมา บางครั้งเส้นของเราจะดูทื่อๆเกินไป ครูก็เลยจะใช้เส้นปะมาตกแต่งตรงส่วนเส้นครับ ครูก็เลือกเป็นเส้นปะนะ นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มาคลุมดำตรงพื้นที่ที่เราต้องการจะปรับครับ คราวนี้ครูก็ไปคลิก แล้วก็เลือกตรงส่วนเส้นกลาง ดูนะครับผลลัพธ์คลิกปุ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ มันก็จะได้ตารางที่สวยงามออกมานะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราเรียนกันในวันนี้ สวัสดีครับ